โอเค สวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผม ในวิดีโอนี้นะครับผมในที่สุดก็อัปเดตใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนคาดไว้นะครับผมมันคือ Golden Freezer นะครับผม เดี๋ยวเราจะเอา coin กับ gem ไปก่อนนะครับ ตอน ที่ผมทำคลิปวิดีโออะไรนะ น่าจะเป็นโอบิโตะไม่ก็น่าจะเป็นโอบิโตะแหละ ผมก็ AFK ไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ผม AFK จนได้เท่านี้ครับผมก็คือ 3,900 นะครับ ก็ถามว่า AFK นานไหมก็นานใช้ได้อยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูตู้กันนะครับว่าตู้นั้นมีอะไรนะครับ ก็ ในอัปเดตเนี้ยนะครับผมต้องบอกไปก่อนนะครับว่าไอตัวเนี้ยมัน EVO เป็น 6 ดาวได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูใน Notepad นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเราจะสุ่มก่อนนะครับผม เนื่องจากว่ามันมีตัวที่สามารถ EVO ได้หลายตัวมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะเก็บตัวละครที่จำเป็นไว้ก่อนอย่างตัวมินาโตะเนี่ยไอตัวพ่อของนารูโตะเนี่ยมันก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บไว้นะครับ เพราะว่าตัว 6 ดาวเนี่ยตอนนี้มันมีผมได้มาแล้วมินาโตะนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา 2 ตัวนะครับ เพราะว่า 2 ตัวเนี่ยมัน จะทำให้ EVO เป็นนะครับผม 6 ดาวได้นะครับผมก็วิธีการ EVO ก็ง่ายๆเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูที่มินาโตะนะครับผมแล้วพอ EVO เนี่ยครับผมก็จะเป็นตามนี้นะครับผมเราต้องใช้มินาโตะ2ตัวนะครับเราจะสุ่มต่อนะครับผมเราจะไม่รีรออะไรทั้งสิ้น มันจะมีมินาโตะนะครับผมที่เป็น 6 ดาวแล้วก็จะมี Golden Frieza นะครับผมหรือว่าฟิเซอร์สีทองนะครับผมก็มันอยู่ในดราก้อนบอลซูเปอร์นะแต่ก่อนหน้านั้นก็จะมีอยู่ก็คือเป็นน่าจะ น่าซูเปอร์นะไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันเป็น Z หรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะเป็น Z มาก่อนนะครับมันจะมี The Movie อยู่ตอนหนึ่งนะที่มันเป็น Z นะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคเป็นว่าเราจะเอามินาโตะให้ได้นะครับผมตัวที่2เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะยากนะ หรือยากก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ผมสุ่มไปแล้ว3รอบนะครับผม3รอบนะจ๊ะ3รอบ3รอบ เดี๋ยวเราจะไปอ่าน Notepad ด้วยนะครับ เพราะว่า Notepad เนี่ยมันจะมีรายละเอียดนิดหน่อยนะครับผมมันไม่ได้ให้เยอะนะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่า map นี้ทำไมถึงกักนะครับ ว่าเอ้ยมันมีตัวอะไรบ้างอะไรเงี้ยเหมือนจะให้ไปดูกันเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราจะต้องสุ่มไปแป๊บหนึ่งนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ผม AFK ไป 3,800 นะครับผมตัวนัตสึก็ EVO ได้นะนัตสึ EVO ได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไหน EVO ได้บ้างนะครับ แต่ในวิดีโอนี้ผมคิดว่าคงจะเอามินาโตะกับ Golden Freezer มาโชว์ทุกคนไม่ได้หรอกนะ <laughs> เพราะว่าผมไม่มีตัวมันนะครับผมไอ้ฟิเซอร์ผมไม่ได้สุ่มไว้นะครับ ช่วงนี้ก็ติดโควอลมากเลยนะฮะมันเลยไม่ได้เล่นเลยนะครับ AFK ไว้อย่างเดียวเลย เฮ้ยทำไมโจนาธานมาบ่อยจังล่ะ รู้สึกเหมือนตัวที่2จะการันตีหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจแล้วนะ แต่ดูทรงเหมือนจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ ดูสิ Oh shoot No มาสักทีเถอะ ขอร้องละ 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 อย่าให้ผมalright alright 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 <laughs> ในสุดก็ได้มาแล้วผมมินาโตะตัวที่ 2 นะครับผม ก็เอาแค่นี้พอนะครับ เราจะไม่ no dude ทำไมให้ 2 ตัวนะทำไมครั้งที่แล้ว no my dude ไม่เอาแล้วโอเคครับผม <laughs> เขาให้มา 3 ตัวเลยในการสุ่มครั้งเดียวนะครับ โอเค เอาว่าช่างมัน เราสุ่มมาแล้วนะครับผมไปประมาณกี่รอบครับทุกคน คอมเมนต์ไว้นะครับกี่รอบ โอเค วิธีการ evo นะครับผมก็จำเป็นต้องมีไอ้2ตัวนี้นะครับผมนี่นะเออ3ตัวนี้ต้องเรียกว่า 3 ตัวนี้แล้วกันตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมยังคงไม่ต้องสุ่มหรอมั้งหรือว่าสุ่มเลย โอเคผมไม่มีมันไม่มีนินจาในนี้นะครับผมโอเค เรามาดูกันว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับ ที่สามารถ evo เป็น 6 ดาวได้ตอนนี้มีเป็น มินาโตะนะครับผมเป็นมินาโตะนะฮะมินาโตะ1แล้วก็จะเป็น ถ้าเกิดเป็น 5 ดาวตอนนี้คาคาชิ คาคาชิเป็น 5 ดาวอยู่แล้วปะน่าจะเป็น 5 ดาวอยู่แล้วนะคาคาชิก็เดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันนะสำหรับคาคาชิเดี๋ยวนะคาคาชิมัน 2 ตัวปะโอเค 2 ตัวนะครับ อันนี้น่าจะมีอยู่แล้ว อันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะครับผมไม่น่าเกี่ยวต่อมาตัวไหนอีกต่อไปนัตสึนะครับผมนัตสึก็ เป็น 5 ดาวนะครับผมทุกคนครับก็สามารถทำได้นะไปฟาร์ม Fairy Tail อะไรอย่างงี้ แล้วก็โซโลไม่น่าเนาะเพราะว่าไม่ใช่อัปเดตของโซโลนะครับเดกุมีอยู่แล้วโอเคไม่น่าจะมีอะไรนะ น่าจะมีประมาณนี้ เอาเป็นว่าในตู้ต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปรับชม ก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมจะไปพูดเกี่ยวกับอัปเดตก่อนนะครับผมคือผมตัดมาเนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้มันเป็นเวลา 8 โมงนะครับผม 57 คือตู้มันจะรีแล้วมินาโตะมันกำลังจะหายนะครับผมมินาโตะมันกำลังหายผมก็เลยมาสุ่มก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่งนะครับผมก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับผมข้างหน้านี้เป็นวิดีโอที่ผมสุ่มไปนะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับว่า All Star Tower Defense ในอัปเดต Freezer Golden Freezer เนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับผมมันจะมีอะไรมาใหม่ๆ หรือว่าอะไรอัพถูกอัปเกรดอะไรอย่างนี้เดี๋ยววิดีโอนี้จะมาพูดกับรายละเอียดนะครับแต่ว่าการ showcase พวก skill ในพวกตัวละครพวกmovement การอัปเกรดอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับด้านหลังนะครับเนื่องจากว่าวิดีโอนี้คงไม่พร้อมนะครับผมบอกตรงๆว่าคงไม่พร้อมที่ให้ทุกคนนั้นได้ดูเกี่ยวกับตัวฟิเซอร์สีทองหรือว่าไปดูช่องอื่นก็ได้นะครับผมแล้วก็จะมีนาโตะอันนี้ผมก็ยังทำไม่ได้เช่นกันเนื่องจากว่าผมต้องไปฟาร์มตัว unit มารวมกันนะครับผมให้ได้ มินาโตะ6ดาว ก็ฝากกันไปด้วยนะครับผมสำหรับ LAWABUX นะผมบริการกด game pass Blox Fruits นะครับผมบริการกด gem All Star นะครับรับฟาร์ม Blox Fruits หรือว่าจะเป็นผลปีศาจของ Blox Fruits นะครับผมแล้วก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายในเว็บไซต์นะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถลงไปใช้ใต้วิดีโอได้นะครับผมมีหลายบริการเลยอย่าลืมเข้าไปใช้กันเยอะๆนะครับผมอัปเดตหลักๆก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาพูดกันครับอัปเดต list นะครับผม New Unit ก็จะมีมินาโตะ6ดาวนะครับผมแล้วก็ฟิเซอร์6ดาว แต่ว่าในเกมคนละชื่อกันนะครับมินาโตะ6ดาวนะครับผมต้องใช้ EVO 2 ตัวฟิเซอร์สีทองก็ใช้ 2 ตัวเช่นกัน and more and more นี่ก็จะมีตัวนัตสึที่สามารถ EVO ได้เป็น 5 ดาวนะครับผม อันนี้ผมเป็นผู้เล่นใหม่ ฉะนั้นตัวละครผมไม่ครบ ผมก็เลยไม่รู้ว่าตัวไหนมันสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็อัปเกรดเป็น 5 ดาวอะไรยังไงไม่มั่นใจนะครับ ต่อมาคือ New Mission นะผมของ Black Clover นะครับผมก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นพาหนะนะครับผมใหม่ ถ้าเกิดเราเล่นจบด่านนะครับผมเคลียร์ด่านทั้งหมดมีหมด 6 มั้งน่าจะประมาณ 6 แล้วก็จะมี new enemy type นะครับผมRegenerator new enemy เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เดินอยู่ใน map นะครับผมเป็น unit ที่เดินเป็นเขาเรียก enemy เดินอยู่ใน map ต่อมาคือ raid raid เนี่ยจะเป็นเหมือนดันนะครับผมสำหรับใครที่เล่น trial 1 2 3 จบแล้วนะครับผมเราจะต้องเล่น raid นะครับผมก็คือ8 player ซึ่งมาใช้เลเวล50 ขึ้นไปแล้วก็ ในโหมดนี้นะครับผมจะไม่นับ scale ของ player ต่อให้ player เยอะเท่าไหร่ก็คือวางได้ 24 ก็คือวางได้ 24 ถ้าผมเข้าใจถูกนะครับผมอันนี้คือ raid นะครับซึ่ง raid อันนี้ได้อะไรเดี๋ยวในวิดีโอนี้เราจะไปลงกันนะครับผมแล้วต่อมา game pass นะครับผม Freezer Pod นะครับผม Freezer Pod คืออะไร Freezer Pod unit ก็คือเป็น Freezer ที่น่าจะเป็น Freezer ที่ลอยหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับโอเคเราเป็นว่าเราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมเดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันเลยแล้วกันนะครับโค้ดนะผมอัปเดต be like นะ50นะครับผม50 gem Epic New 50 gem Perk 20 gem อันนี้ผมเอาถูกหรือเปล่า Rain Man Rain Man 50 gem นะครับผมก็ โค้ดพวกนี้นะครับผมสามารถเอาไปเติมได้เลยนะครับก็จะได้ทั้งหมด 200 gem นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปถลุงเพชรกันอีกรอบหนึ่งนะฮะโอเคเข้าไปดูในเกมครับ โอเคมาเราเข้ากันมาในเกมแล้วใช่ไหมตอนนี้ผมอัดวิดีโอแล้วนะครับโอเคตอนนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับฟิเซอร์นะครับก็มีโกคูแบ็กด้วย โอ้โหทุกคนผมชอบมากครับโกคูแบ็กเราจะไม่รีรอที่จะ สุ่มครับ oh my god ทุกคนอันนี้ผมปลื้มจริงเพราะว่าโอ้โห น้ำตาไหลเลยทุกคนคือผมเป็นคนชอบโกคูแบ็กมากๆนะครับใครที่ดู stream ผมก็น่าจะรู้นะ oh my god แบ็กมาแล้วครับ oh my god โอเค โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะสุ่มกันเลยนะครับผมน้ำตาไหลเลยอะทุกคนผมชอบมากโอเค Golden Freezer มาหนึ่งแล้วมาหนึ่งแล้วครับ ไม่ใช่ Golden Freezer ปกติมาหนึ่งแล้ว แบ็กมาสักทีดิแบ็กแบ็กมันต้องมาแล้วแบ็กแบ็กแบ็กขอร้องล่ะ โกคูแบ็กได้โปรดได้โปรดละ มาเถอะ ฟิเซอร์กูไม่ต้องการมึงแล้วไม่เอากาละ no กาละ no กาละฟิเซอร์แบ็กโกคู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 แบ็ก โกคูแบ็กได้โปรด ได้โปรดวันนี้จะรีวิว unit เท่าที่รีวิวได้นะครับแต่ว่าดูทรงและวิดีโอนี้น่าจะรีวิวโกคูแบ็กทำไมมึงไม่มา no โกคูแบ็ก ไม่ no ฟิเซอร์แล้วตอนนี้คือโกคูแบ็กสำหรับผมคือโกคูแบ็กแล้วครับตอนนี้ โกคูแบ็กได้โปรดได้โปรดไม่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 ทุกคนอันนี้อาจจะน่ารำคาญนิดหนึ่งนะแต่ว่า โอ้โหใจผมมาแล้วครับ ผมต้อง80ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว no more แล้วมันน่าจะได้เยอะนะใครที่สุ่มก็ <gasps> oh my god ชุดทุกคนอันนี้คือตัวที่ผมต้องการ กูคูแบล็กเบอร์ กูคูแบล็กเบอร์ ดูดิว่าอัปเกรดได้เปล่า ไม่ทำไมเอ้า จบเลยทุกคน โอเคทุกคนครับ สุดยอดไปเลยครับผมเราจะมาดูซิว่าเราอะไรครับตอนนี้ผมได้ โอเคโกคูแบ็กผม oh my gosh โอเคมึงออกไปเลยไม่เอาแล้วเอาคนนี้ดีกว่า Hell yeah boy โอ้โห โอ้โหโกคูแบ็ก ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาพิมพ์แบบซีขอบคุณมากนะครับ Oh my gosh Goku Black มาละได้เวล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 าแล้วทุกคนได้เวลาละ ได้เวลาแล้วทุกคนได้เวลาแล้วโอ้โหโกคูแบล็คคือแบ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 ็คคือโอเคครับทุกคนครับในเวลานี้นะครับผมก็จะทำการอัพโกคูแบ็คของผมนะครับผมไม่รู้แม่งเทพหรือเปล่าแต่ว่าผมอัพแล้วนะครับผมบอกเลยว่า ผมฟาร์มเพื่อการนี้เลยโกคูแบล็คคือแบ็คคือแบ็คคือกูไม่รู้มึงเทพหรือเปล่านะแต่กูเอามึงแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห80ไม่ถึงนี่ว่าโอ้โหไปแล้วไปแล้วครับทุกคนครับมา raid ใครมีเข้าได้ raid วี raid เข้า raid ได้ไหม โอ้มันไม่น่าจะพอนะเนี่ยโอ้โหทุกคนไม่น่าพออ่ะโอ้ผมอยากเข้าเล่น raid อยากเล่น raid อ่ะจบเลยครับโอ้โหอันนี้ทุกคนอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันสามารถเข้าไปได้หรือเปล่าเอาเป็นว่า ไม่น่าได้วะทุกคนโอเคครับทุกคนครับในเมื่อเราไม่สามารถมี Golden Freezer แล้วก็มีนาโตะมาเล่นได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมดในเรื่องดีกว่าไหมเฮ้ยมันมีเนื้อเรื่องมาใหม่นะครับผมนี่เมืองกะโหลกโอเคผมไม่เคยดู Black Clover นะฉะนั้นผมก็เลยไม่รู้ ผมจะลองเอาโกคูแว็กไปเล่นดูนะครับไม่รู้ว่าโกคูแว็กมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมคิดว่าในอนาคตแม่งต้องหล่อเท่แน่ๆหรือว่ามันสามารถอัปเกรดเป็นบูได้เอ้ยเป็นโรเซ่ได้เดี๋ยวผมรอดูกันเราดูโอเคครับผมทุกคนครับแบ็คใช้ทั้งหมด350นะครับผมไม่รู้ว่าโอ้โหวงตีมันเป็นวงกว้างเดี๋ยวนะวงกว้างนะวงแบบโอ้โหมันกว้างไปเปล่าวะอ๋อมันเป็นแอร์เหรอโอ้มันเป็นแอร์โอ้ no แบ็คผมเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยนี่ดูเลยครับผมนี่โอ้โห มันเท่มากครับมีออร่าสีดำเดี๋ยวทำไมเอฟเฟกต์ไม่มีฟังเสียงเอฟเฟกต์หน่อยครับทุกคนครับสมาร์ทมึงนี่หล่อเท่จริงๆนะอัปเกรดหน่อยดิ โอ้โหอัปเกรดได้กี่ขั้นครับอัปเกรดได้แค่3ขั้นนะฮะโอ้อัปเกรดได้3ขั้นนะมึงท่าอะไรเนี่ยผมไม่เคยเห็นในอนิเมะหรือมันมีวะ อ๋อเป็นท่าเหมือนตอนที่ทั้งหนีนะครับแล้วก็คือแบบใช้ท่าเบ่งพลังอะไรอย่างงี้นะฮะแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แรงปะเนี่ยแรงดิแรงดิโอ้โหมัน100กว่าเลยแล้วคือ7วิตีทีหนึ่งมันก็นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมันตีเป็น AOE ป่ะไม่เป็น AOE นะครับ เกมผมจะรออัพแบ็คให้เต็มนะฮะโหยหล่อเท่จริงๆเลยนี่หล่อมีรีวิวตัวเดียวตัวโปรดเลยเนี่ยไม่อัปเกรดด้วยนะไม่เปลี่ยนร่างนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นแค่4ดาว <laughs> เนื่องจากว่ามันเป็นแค่4ดาวมันก็เลยไม่นี่นะฮะ damage มันก็4ดาวไม่รู้มันเยอะหรือเปล่านะแต่4ดาวได้แค่นี้ก็ดีแล้วมั้งโอ้โหแรงจริงๆเลยเนี่ยแรงกับ map แรกเลยมันแรงจริงให้ดูครับอัปเกรดโอ้จริงๆด้วยครับมันเป็นแค่4ดาวนะครับ <gasps> หาไม่ฮะแต่มันไม่ได้ เดี๋ยวทำไมแอนิเมชันเป็นงั้นนะ อ๋อเหมือน lag นะเหมือน lag ฮามิฮามิเฮ้ย โอ้โห แหล่เท่หล่อเท่เหล่ท่อจริงๆเอาไปก็เท่านั้นอ่ะอันนี้ผมชอบนะโดยส่วนตัวผมชอบมากที่ผมฟาร์มมาก็หวังอยู่เหมือนกันว่ามันจะเข้าสักวันหนึ่งซึ่งวันนี้มันก็เข้าแล้วนะครับสำหรับโกคูแบ็กก็เป็นตัวละครที่เหล่ท่ออยู่เหมือนกัน เหล่ท่อเหล่ท่อถ้าให้ผมคิดนะครับเดี๋ยวมันจะมีรูปขึ้นด้วยนะแต่ว่ารูปขึ้นแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวจริงๆเพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ก็คือโกคูแบ็กเนี่ยผมคิดว่านะครับตอนนี้มันเป็น4ดาวเดี๋ยว5ดาวมันจะเป็นบูเป็นร่างมันจะเป็นร่างโรเซ่นะครับผมเป็นร่างหัวสีชมพูต่อมาคือถ้าเป็น6ดาวเนี่ยจะเป็นร่างครึ่งซามัสนะครับผมก็คือครึ่งอมตะกับครึ่งโกคูอ่ะเขาเรียกอะไรแบบแต่คือมันเป็นซามัสที่แบบร่างเกตเล็กอะครับผมก็คือสู้ตอนสุดท้ายก็สู้กับเบจิโต้แล้วก็สู้กับทังอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเขาก็6ดาวก็น่าจะเป็นประมาณนั้นแต่5ดาวเนี่ยผมดูทรงแล้วมันเป็นน่าจะเป็นโรเซ่แน่ๆเลยก็ถ้าแนะนำนะครับผมก็ไปเล่นแบบเอาเนื้อเรื่องก็พอนะ ตัวพวกนี้นะครับเนื้อเรื่องช่วงแรกๆครับผมหลังๆนี่คือมันจะมีตัวที่ดีกว่าแล้วแหละก็ใครคิดเห็นยังไงกับตัวนี้ก็คอมเมนต์ดูนะครับผมส่วนตัวผมชอบแม่งเท่แต่อาจจะไม่ได้เก่งนะครับผมก็เท่เฉย เอาปล่อย โอ้บอส เอา ไอตัวเขียวนี้กีนิวชัดเรียบร้อยจบแล้วนี่โกคูแบ็กของผม เท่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  ได้หัวไอ้มันม่วงมา ครั้งนี้เราจะไปดูใน Infinite กันนะครับผมว่า Infinite นั้นจะเป็นแบบไหน map อะไรหรือดูซิ อันนี้มัน map ของโดฟามิงโกนะครับผม อันนี้ map ของน่าจะเป็น Fairy Tail ไม่มี map ใหม่เหรอ เหมือนจะเป็นแค่เพิ่ม map ปะอ๋อ น่าจะเพิ่มแค่ map นะครับผมก็มีแบบ Fairy Tail มีOne Piece นะครับผมฟามิงโกอะไรอย่างงี้ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็โอเคนะผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมในวิดีโอหน้าก็เดี๋ยวจะมารีวิวมินาโตะกับ Golden Freezer นะครับแล้วก็จะมีนัตสึด้วยนะครับซึ่งว่านัตสึเนี่ยผม ต้องไปฟาร์มมาจริงๆนะผมต้องไปฟาร์มทำจริงๆครับเดี๋ยวพูดถึงนะ นัตสึเนี่ยครับผมต้องไปฟาร์มทำนะครับผมต้องรอดูครับว่านัตสึนั้นจะออกมาเท่แล้วก็เก่งขนาดไหนนะครับผมในวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผมวิดีโอหน้าเราจะมารีวิวทั้ง3ตัวนะครับผมน่าจะมีเยอะอยู่แล้วนะมันน่าจะมีตัวที่ซ่อนไว้อยู่ก็เดี๋ยวเอามาดูกันก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมไว้เจอกันในวิดีโอหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมในวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย